สวัสดีครับ พบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ วันนี้เราจะติดตาม นะครับ เรื่องของการตัดแต่งช่อผลนะซึ่งเรานำเสนอใน อี พี หรือคลิปที่ ห้าสิบเจ็ด นะฮะเรื่องของการตัดแต่ง ช่อผลลำไยนะครับ เพื่อเพิ่มขนาดของผลลำไยของ สวนพี่บอยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งอยากจะแก้ในคลิปนิดหนึ่งนะคือผมได้เปรียบเทียบ นะครับว่าเบอร์ A นะจริงๆแล้วเป็น เอ เอ กับเบอร์ B นะว่า รายได้ต่างกันยังไงนะครับ ก็คือรายได้ต่างกันอยู่ถึง สี่เท่านะครับ เดี๋ยวลองตามไปดูในรายละเอียดครับ ผมจะพาไปชมสวนที่เราเคยไปตัดกันของพี่บอยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาติดตามผลนะหลังจากที่ผม ตัดแต่งช่อ ผลลำไยเปรียบเทียบระหว่างต้นที่ติดดก แล้วไม่ตัดนะครับ กับต้นที่ติดดกแล้วเราตัดนะครับ เรามาที่สวนพี่บอย แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับทางกรมเสริมการเกษตรนะครับผอ.น้อง อยากให้ผอ.น้องได้แนะนำทีมงานด้วย แล้วก็ผอ.ผอ.น้องด้วยนะครับ ครับ
เจ้าสวัสดีเจ้าชื่อเอ่อน้องนะเจ้าศิลกมลจางสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่หกจังหวัดเชียงใหม่เจ้า แล้วมีไอโอมาตัวนะเจ้า
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจาตุรนต์สุวรรณพินครับ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษของสำนักงานเขตหกเชียงใหม่ครับ
ครับ อ่า สอง สองท่านนี่เพิ่นก็ ดูแลทางเกษตร โดยเฉพาะในเรื่องของลำไย พอดีมา แอลหากัน จะเตรียมงาน นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดที่เกษตรกรจะมา จะ จะมานะ จะมา เอาเวอร์ชันภาษากลาง เกษตรกรจะมาวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ หกพันกว่าคนนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ผู้บริหารของกระทรวงเกษตร จะมาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ผมก็เลยชวนผอ.น้องกับน้อง
โอ้ครับ
โอนะครับ
ครับ
มาดูผลงาน อันนี้มันยังไม่แก่นะครับพี่บอย
ยังครับ
นะครับ ในวันนั้นอยากถามความรู้สึกของพี่บอยนะที่ผมมาขอตัดเนาะ ต้นที่ติดดก วันนั้นจริงๆลำไยก็ไม่ถือว่าดกมากๆนะ แต่ถือว่าค่อนข้างดกนะครับ พี่บอยมีความรู้สึกยังไงวันนั้นนะครับ ครับ
วันนั้นผมนี่อยากจะให้ตัด
อ่า
แล้วอาจารย์อ่าเพราะว่าผมว่ามันพอดีแล้ว
เพราะอะไรครับ อ๋อติดพอดีนะพี่บอย
อ่าในในสายตาของผมที่เคยทำนี่คือว่าพอดีแล้ว
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็ว่าเดี๋ยวจะเสียดายกับเสียใจนี่จะเอาอะไรเออเสียหาย
เสียหายเสียหาย เสียดายเสียหายอยู่ใกล้กัน
กับเสียหายใกล้กัน
ครับฮะ
ให้ลุงบอยคิดเอาคนเดียวว่า
ครับ
ตัดหรือไม่ตัด
อ่าครับผม
อ่า
ครับ
ผมก็เลยว่าอาจารย์ผมในสายตาผมว่านี่ มันคงจะพอดีแล้ว
ครับ
งั้นผมขอตัดสองต้นสามต้นอาจารย์พูดอย่างนี้อ่าผมก็ให้ลอง
อ่าครับผมครับอ่า ครับ
ตอนเนี้ย สองวันสามวันผมมาดูแล้วครับ
ไปไหนครับ อ่า
ตอนนี้ทั้งเสียใจทั้งเสียดายมาด้วยกันหมด
<laughs>
ไม่ใช่เสียดายละเสียใจ
เสียใจเนาะเสียใจที่ตัดที่ไม่ได้ตัดนะ
ครับเสียใจเสียใจ ที่ไม่ได้ตัด
อ่าครับ
ผมก็ยังบอกว่า คนมันลึงมันตึงลึงเนาะเออคนภาคเหนือเพราะว่ามันลึง
ครับ
ดื้อดื้อ
เออดื้อเปิ้นอยากจะฮื้อได้ดี
อ่าดื้อดื้อ ครับ
อ่าก็อวดหู ความหูผมมีแต่อวดหูนี่นั่ง อยากจะว่าดูซิว่าแหมแหมกำเนี่ย ถ้ามันใหญ่แล้วผมจะ ให้หัวใส่อาจารย์
อ่าเนี่ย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 ใจนะใจนะ
ในใจกึด ลึกๆเนี่ยอยากอยากจะเอาที่มันเฮียนมาเนี่ย
อ่า
ว่ากับทฤษฎีของทำนะ
ครับ
ไผ่มันจะดีบ่ดี
อ่าครับผม
ทุละมาวันนี้ผมสรุปได้แล้วครับ
ครับ
ไม่ดีครับ
ครับติดดกไม่ดี
ไม่ดี
ความจริงพี่บอยเนี่ยนะครับเป็นคนที่ดูแลสวนลำไยดีมากๆเลยนะ สังเกตดูว่าถ้าต้นไหนติดพอดีพอดีเนี่ยสวนพี่บอย โตโตทุกต้นนะครับแต่ว่าเนี่ยที่ผมว่าเนี่ยคือมันดกเนี่ยถึงแม้ต้นจะสมบูรณ์แต่มันเอาไม่อยู่วันนี้เราจะลองวัดนะผมเอายืมเบอร์เนียมานะครับ
ผมไม่อยากดูอะผมอาย
อ๋อไม่เป็นไรครับเรา เราอย่างที่ว่าเราดูว่าเสียดายกับเสียหายเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะลองวัดนะครับอันนี้ลูกเล็กนี่เราไม่ต้องวัดหน่อยอย่างนี้นี่ซีแน่นอน
เออ เลยครับ ไม่ไม่ต้องวัดเออครับ
นะครับเอาเอาวัดที่มันลูกขนาดนี้นะครับ
เอา
นะ เดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับอันนี้สอง จุดสี่ สองจุดสี่นี่ยังอยู่ใน เอ่อเกรด
เอ
A ไหม
เอ เอ ค่ะ เอ
A นี่คือ
B
สอง
โอ้ บีค่ะสองจุด
B ครับ
บี บี
บีละ
สี่
B
เออ
บีแล้ว
บีละ
ครับ
B นะ
ผมว่า
บีแล้ว
เพราะว่า
บีแล้ว
อ่า
บีแล้ว
เกรด A นี่
เพราะว่า
บีแล้ว
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด
เพราะว่า
เอ่อ เอต้องยี่สิบห้า
เกรด A นี่ยี่สิบห้า
ถึงยี่สิบเจ็ด
ถึงยี่สิบเจ็ดนะ
อ่าแล้ว
อ่า
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะตอนนี้พี่บอยสองจุดสี่นี่ B นะตอนนี้ราคา B ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์ B ครับ
เบอร์เบอร์บีนี้ตอนนี้ ไอตัวล่าสุดนี่คือที่เห็นในคลิปแล้วก็ที่เขาซื้อกันนี่มาเดียวนี้มันจะมีห้าสอง เอ มันจะซื้ออยู่สิบเจ็ด
สอง A สิบเจ็ด
อ่าและเอ
นะ
เดียวคงเจ็ดบาท
ทีเดียวเจ็ดนะต่างกัน
สิบบาท สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทนะ
ค่ะ
แล้วประเด็นนี้ไอ้ตัวท้ายนี่ก็คือสามบาทกับสี่บาทนะผมไม่อยากจะโอ้ละ
อ่าสมมุติว่าเราเราสี่บาทเนาะ
ครับ
สี่บาท
สมมติว่าสี่บาทเนี่ยเบอร์เนี่ยสี่บาท
นั่น
สี่บาทกับสิบเจ็ดบาทเนี่ยหมายความว่า พี่บอยต้องขายแบบเนี้ยสี่ร้อยกิโล ถึงจะเท่ากับเบอร์ A หนึ่งร้อยกิโล
ครับ
นะครับเพราะว่าต่างกันสี่เท่าอ่ะสี่สี่สิบหกเนาะ
ครับ
อันนี้เองสิบเจ็ดนะต้องสี่ร้อยกว่าโลนะ
ครับ
นะเพราะครับพี่บอย
ครับ
นะครับท่านผอวันนี้ พามาดูอีกต้นหนึ่งซึ่งเป็นต้นที่ ตัดช่อนะครับ
ครับ
วันนั้นนี่ผมตัดนี่ผมจะตัดสองแบบก็คือตัดให้มันมีช่องไฟมีระยะห่าง ของช่อนะครับตัดให้มีช่องไฟ ครับถ้าอันไหนดกๆก็ตัดตรงปลายบ้างอย่างเงี้ยนะตัดตรงปลายออกบ้างนะนี่ตัดออกทั้งช่อนะครับนี่ตัดออกทั้งช่อมันมีสองช่อ ตัดให้เหลือ อันนี้สามนะกิ่งนี้สามมาออกหนึ่ง ก็เหลือสองเราลองดูนะอันนี้ผมเอา จากต้นเมื่อกี้ที่เราไม่ตัดนะฮะอันนี้ต่างกันเยอะเลย
อ่า
นะครับต่างกันเยอะเลยนะอันนี้ลำไยยังไม่แก่นะครับลำไยยังไม่แก่
อ่าเดี๋ยว
อ่าลำไยยังไปได้อยู่เราดูมันมีหนามอยู่นะฮะมีหนามแล้วก็ยกบ่าข้างหนึ่งสำหรับลำไยพันธุ์อีดอนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ลองวัดขนาดอันนี้มาวัดวัดอันนี้ดูดิ นะเดี๋ยวดึงมาสักลูกนะฮะลองวัดสักลูก นะครับท่านดูนะฮะอันนี้นะครับ อันนี้สามจุด สอง
สามสิบสองจุดหก
อ่าสามสองจุดหกก็คือสามจุดสองหก
เกิน ค่ะ
เซนนะฮะอันนี้เกินเอ
เอเอ
เอ ไปแล้วนะครับเพราะว่า เอ เอ เนี่ยเกิน สองจุดเจ็ด ก็ถือว่า เอ เอ อันนี้เป็นสามกว่านะอ่าลองดูลองดูอันนี้นะหยิบมาสักลูกหนึ่งเอาลูกใหญ่สุดของของพวงนี้นะครับนะฮะลำไยรุ่นเดียวกัน นะครับ นะอันนี้เท่าไหร่ สองจุดห้า อันนี้ สองจุดห้า นี่ยังมาเท่าไหร่นะเบอร์เลยเนี่ย
สองจุดห้า เอ
ได้เบอร์ เอ
เบอร์ A นะ
ได้เบอร์เอ
สองจุดห้า เอ นะครับ สองจุดห้า นะครับแต่ว่าดู
แต่ว่ามันไม่สม่ำเสมอเนาะ
ดูไม่สม่ำเสมอถ้าเป็นลูกนี้ก็ อาจจะหลุดมา เบอร์เดี๋ยวนะ เบอร์อะไร
เบอร์ บี ครับ
เบอร์บีค่ะ
เบอร์ B แล้วนะครับแต่ว่าราคาพี่บอย ราคาเบอร์ เอ เอ กับ
สี่บาทอ่าสด
A นี่มันต่างกันอยู่สิบบาทนะเมื่อกี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าเมล็ดเป็นยังไงบ้าง จากที่เราเคยลองนะพี่บอย ไอ เมล็ดของของไอเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่ลูกใหญ่ๆไอ้กลมๆเนี่ยนะเมล็ดของอ่าเดี๋ยวบอกน้องครับ
อ่ะ
เมล็ดของ ลูกที่มันเล็กกับลูกที่มันใหญ่เนี่ยมัน มันไม่ต่างกันนะแต่ที่ต่างกันก็คือเนื้อเนี่ยลองดูนะฮะ อันนี้จะจะแฉะหน่อยๆนะถ้าดูด้วยสายตานะพี่บอยเนาะอันนี้จะแห้งกว่านะครับเดี๋ยวเราลองช่วยกันแกะดู
ในในในมันจะเล็ก
เอออันนี้ลองดูนะถ้าเราวัดเนี่ย
สองเอนะ
เมล็ดในใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ของลูกที่มันใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลองดูนะลูกใหญ่เอาให้ให้ให้ฝากฝากฝากพอไว้อันนั้นเป็นลูกที่เราตัด
เอาลองฝากวาง อันนี้ลูกลูกเล็ก
ลูกที่เราตัดลูกตัดลูกตัดลูกใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
เอ่อลูกนี้ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
อ่าลูกใหญ่ลูกเล็กเห็นไหม เมล็ดมันใกล้เคียงกันพี่บอยเท่าที่เราวัดเนี่ยนะแต่ที่มันโตต่างกันก็คือเนื้อที่มันเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงเน้นว่าเสียดายกับ เสียหายอยู่ใกล้กัน ทีนี้เราเดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันต่อนะพี่บอยเพราะผมเข้าใจเกษตรกรนะ ถ้าตัดเนี่ยถ้าตังเหนือเนี่ยว่ากึดยากจะตัด นะแล้วใครจะมาตัดในอนาคตอาจจะมีทีมงานที่จะมา ตัดช่ออาจจะมีเครื่องมือที่มันทำให้สะดวกรวดเร็วในการตัดช่อแล้วเราอาจจะตัดเหมือนกับที่ สมุทรสาครตัดนะคือเขาจะไม่ตัดทุกช่อเขาจะตัดออกเป็นช่อเลยแล้วให้ช่อที่เหลืออยู่เนี่ยกระจายรอบต้นเขาตัดออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นแล้วตกใจแต่สิ่งที่ ดีอีกอันหนึ่งนอกเหนือจากลูกที่มันโตแล้วนั่นก็คือต้นลำไยไม่โทรมนะปีต่อไปก็สามารถที่จะทำให้ออกดอกติดผลได้นี่ลำไยของภาคเหนือเราถ้าต้นไหนติดดกๆแล้วลูกเล็กแล้วโทรมเนี่ยปีต่อไปบางทีก็ออกดอกไม่ค่อยดีการติดผลก็ไม่ค่อยดีเนี่ยก็แสดงว่ามันไม่ยั่งยืนเนี่ยอย่างนี้ผมถึงคุยกับทางผู้บริหารกระทรวงเกษตรว่าอยากให้ความสำคัญกับเรื่องของการตัดแต่งช่อผลในกรณีที่ติดดกนะถ้าไม่ดกไม่ต้องตัดพี่บอยถ้าไม่ดกไม่ต้องตัดนะฮะแต่ถ้าดกต้องตัดแต่ตัดความดกเนี่ยต้องช่วยกันประเมินในอนาคตอาจจะมี เอ ไอ ในการประเมินเนาะเพราะว่าถ้าพี่บอยเสียดายเนี่ยพี่บอยก็จะบอกว่าติดพอดีใช่ไหมวันนั้นบอกติดพอดีใช่ไหม
อืม พอดี นี่พอดี
ฮะ
แต่มาวันนี้บดีแล้ว
ไม่ดีเลยนะ
วันนี้บดีสักอย่างครับวันนี้
นั่นแหละแล้วมันยังจะไปได้นะลำไยนี่นะยังจะไปได้ดูนะยังจะไปได้ยัง
ผมผมกล้าว่า
ยังไม่แก่นะฮะครับ
สิงหานะเริ่มต้นที่ที่หนึ่งไปเนี่ย
ครับ อ่า
คือจะขึ้นโอ้ย
โอ้ถ้าได้อย่างนี้ผมผมอยากจะคุยให้ฟังนิดหนึ่งนะลำไยที่ตัดช่อกับไม่ตัดช่อเนี่ยความแตกต่างจะมาอยู่ประมาณยี่สิบวันสุดท้ายยิ่งถ้าใกล้เก็บเนี่ยยิ่งต่างกันเยอะเนี่ยถ้าพี่บอยอีกเจ็ดวันมาดูนะมันจะต่างกันอีกเห็นได้แบบชัดเจนเลย
บอก
ซ้ายมือนะครับเป็นต้นลำไยที่เราไม่ตัดช่อนะครับเราลองหักมานะครับนะอันนี้เป็นที่ไม่ตัดช่อส่วนขวามือนะครับอันนี้ตัดช่อนะครับยังไม่แก่นะครับยังไปต่อได้นะนะครับนะก็ความแตกต่างก็จะยิ่งเห็นชัดเจนเมื่อกี้เราลองเอาเวอร์เนียมาวัดนะฮะถ้าเป็นลำไยที่เราตัดช่อเนี่ยตอนนี้ไปแตะตรงเบอร์ เอ เอ แล้วส่วนที่เราไม่ตัดเนี่ยพี่บอยก็เราก็เขาเรียกอะไรอะทำยังไงให้มันไป A เนาะถ้ามันไป A นี่ก็ยังดีกว่ามันไปอยู่ตรง B นะก็อาจจะยังมีโอกาสอยู่นะครับ
ตอน ก็ตอนนี้ถ้าฝนมันลงเยอะเองนะมันมันจะยังสู้ได้อยู่
อ่าก็ให้กำลังใจนะให้กำลังใจชาวสวนนะครับ
มันลงเยอะ ฝน
นะ
ฝนอย่ามาเยอะก็แล้วกันไม่อยากได้แล้วตอนเนี้ย
ครับสู้ๆนะฮะเวลาเวลาขึ้นอย่าหลงนะครับเวลาลงอย่าท้อนะฝากส่งกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับ
แต่ตอนนี้ ร้อยสิบสี่ต้น